แนะนำกล้องติดรถยนต์นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ทนมาตรฐานดีนะครับ เจ็ดสิบ ไมล์เซลมี่นะครับ เราก็เป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ กล้องสามารถต่อสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับ เมนูเป็นภาษาไทย เสียงเป็นภาษาไทยนะครับ เราประกันศูนย์ไทยนะครับ มีปัญหาเคลมกันหน้าร้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ตัวกล้องเนี่ยคันนี้มีติดตั้งนะครับ พร้อมกับ ชุด Parking Mode นะครับ ที่ทำให้บันทึกจอดรถได้นะครับ เป็นอุปกรณ์จำหน่ายแยกนะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ดับกุญแจไปปุ๊บนะครับ เขาจะเข้าสู่โหมดจอดรถนะครับ ที่เห็นเป็นนาฬิกาคือสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Time Lapse Mode นะครับ ก็คือถ่ายยาวเลยนะครับ พอดับกุญแจไปปุ๊บ ห้า นาทีเขาถ่ายยาวเลยนะครับ หรือว่าจะเลือกแบบโดนกระแทก แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อถ่ายคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้เมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ เขาก็จะ เปิดกล้องปกติเลยนะครับ กรณีที่เราไม่ต่อสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถที่จะ ดูนะครับ จัดการทุกอย่างนะครับ ผ่านหน้าจอได้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ กล้องแบบนี้ติดต่อร้านเพชรได้เลยนะ ขอบคุณครับ